มาอยู่พี้ สาเหตุและเหตุผล
ขอกราบสวัสดีและสบายดีเบิดสุผู้สุคน ทุกหม่องทุกบ่อน บ่ว่าฝั่งไทยและฝั่งลาว ต่างประเทศก็ดี เอฟซีทุกท่านที่เคารพและฮักแพง
หลังจากหั้นมา
มื้อนี้พบพ้อกับช่องแม่บ่าวรุ่งมื้อนี้
ถ้ามาแล้ว ลูกหลานทั้งสองคนนั่นน่ะมาอยู่นำกัน เฮาเว้าแม่นละว่า เว้ากันในมื้อนั้น
ได้ยินบ่ ได้ยิน
หลังจากหั้นผู้เขยนี่ก็บ่มา มาได้มื้อสองมื้อบ่ แล้วบ่มาเลย อันนี้อันหนึ่ง บาดนี้หลานทั้งนี้ก็เว้ากัน ก็ไปหาเงินหาคำแม่นละว่า ไปซอกหาเงินหาคำ ไปอยู่บ้านก็บ่จักแนวเฮ็ดแนวหา หลังจากนั้นเฮาก็ได้ยินแว่วๆ อยู่ ก็ว่าทั้งหลานชายหลานเขยนั่นก็บ่ได้ลงมาเลย หลังจากมื้อสองมื้อแล้วก็เมือเลย และสิแม่นเว้ากันได้ว่าสิไปทำงาน และสิไปนำกัน ได้ละว่า และบาดนี้ทั้งผัวแล้วบ่ไป บ่ไปนำเมีย
นี่นะ
ซั่นละว่า
นี่นะ
เนาะ
โอ้ ได้ยิน ได้ยิน บ่เห็น
มันจังว่าหมอเมียไปอยู่ประเทศเขาพุ้น หมอผัวไปอยู่ประเทศลาวพี้ แล้วมันบ่ไปนำกัน คันว่าให้มาอยู่นำกัน ก็บ่มา หั้นนาสาเหตุและเหตุผลมันหั้นนา ให้เข้าใจคักๆ แต่ละคน แม่นแล้วว่า ให้มาอยู่ในเฮือนนี่ก็บ่มา มามื้อสองมื้อแล้วก็ไปเลยหั้นเด้ มันก็ค้นคว้าพิจารณานำกัน โตสาเหตุมันนั่นเด้ ก็สิเข้าใจเนาะ หลังจากบ่มา แล้วมันเป็นจั่งใดจั่งบ่มา อยู่นำลูกนำเมีย อยู่นำพ่อนำแม่ เป็นหยังจั่งบ่มา แม่นแล้วบ่
เห็นยังฮักลูกฮักเมียเนาะ
อ้าว
ต้องมาแหละ เพิ่นว่าอยากมา
ไปไหน
มาฮอดบ้าน ฮอดบ้านแล้วก็ยังบ่มาแว่
แล้วจะบ่มา
แต่มองมันก็ว่าลงมาอยู่คุมื้อ มาพี้ก็
มาก็บ่ได้มาฮอดเฮือน
มาบ่ได้แว่ นี่มันกายเลย นี่มันก็บ่ได้มาแว่ แล้วมันมาอีหลี เห็นอยู่นี่มันกายเลย
เข้ามา
เขาก็นั่งในหลัง
ตอนแม่อยู่นะ ก็ว่าลูกลงมา มันก็ว่ามา มาพี้ มันก็ว่า
เออ มาก็มา เอา เขาบ่ได้มาแว่ นี่ข้อยนั่งในนี่ เขาว่ารถบักต้า เขาก็ว่า
ผู้สาวมาแวะมาหมายซื่อ
อันว่ามันพาผู้สาว มันสิพาผู้สาวมาแต่ทางใด เฮาก็คือว่าเฮา
ผู้หญิง ผู้หญิงซ้อนท้าย
ผู้ชาย
ว่าผู้ชายก็ซ้อนมา
ผู้ชายก็ซ้อนกันมา มาได้นี่ มามื้อนี้จอดนี่
ผู้ชายว่าจะว่า
มื้อนั้นนะ เอื้อยมันน่ะ มื้อนั้นน่ะ มื้อมาขึ้นเฮือนน่ะ
แค่นั้นมาขึ้นเฮือนบ่ลุงน่ะก็มากับลูกอ้ายหั้นแหละ มากับน้องออนหั้นแหละ กับลูกอ้ายเฮานี่แหละ มันว่า
จักลูกไผแล้วบ่จัก
แม่น แม่น
ลูกอ้าย
ผู้หญิงมา
มากับลูกอ้ายเฮานี่ เพราะว่านางอ้อนน่ะก็เรื่องกันกับอันบ่าวจอดหั่นเด้ หมู่กันแหละ นางอ้อนบอกว่าเฮาไปนำเจ้าได้บ่อ้าย ว่าซั่นนะ
บ่นะ มันกายมานี่มันก็บ่มาแว่ดอก บ่ได้มาถามข่าวคราวเมียดอก แม่นเธอมาก็บ่มาถามนี่ข่าวคราวลูกเมียนี่ มันมากาย
คือว่าเนาะ มาเว้าแล้วนี่ก็คันว่าทางดองนั่นน่ะก็ว่าลูกเราก็ลงมาคู่มื้อ
เออ ของลำมันก็ว่าเฮาลงเมือก่อนเด้อแม่ ค่ำมาแล้วมันก็ลงมาพี้หั่นน่ะ
หากจักมันสิไปอยู่ไสก็บ่จัก
เฮาก็บ่ฮู้จักคือกันแหละ
ของว่ามันมาอยู่
เห็นอีหลี มันมาก็มาอีหลี
เดี๋ยวลงมาพี้
ได้ยินแต่ มาขึ้นเฮือนลุงนี่
บ่นะ มันมาคู่มื้อก็มา แม่นกายนี่
ว่าลูกว่าลงมาอยู่นำลูกนำเมียอยู่พี้ เฮาก็ว่าลูกมาพี้แหละ
จักมื้อเมียจั่งได้ไป
บ่ มาตั้งแต่เมียอยู่น่ะมาสองมื้อ มันก็ว่ามีแต่ว่ามีเวียก มีเวียกสิเมือ
เว้ากันแล้ว
เมือก่อนมันเฮาแหละ
บ่ เมียจั่งลงมาทำงาน เขาบอกว่า
มันบ่ได้ว่ามาบ่นมัน มันว่ามื้อเวียก
ประมาณสามบ่
สองสามมื้อ
ไปปากจอก ไปเฮ็ดไปยังไปยัง
มานอนสองคืนก็แม่นแท้จริงน่ะ คืนที่สาม แต่ว่าทางนี้ให้
บัดมื้อที่
ไปเอาอันแนวมาเฮ็ด
บางเทื่อก็สิบ่ทันเข้าใจ
เขาคล้องอยู่พี้น่ะ มันก็นอนอยู่พุ้นเนาะ
บ่ มันว่ามันบ่ได้ไปแล้ว มันสิเมือละฝากนำมันอันนั้น
ไปแล้วก็
มันว่าสิไปเบิ่งไฮ่
เขาละบ่ค้า สิไปเบิ่งไฮ่แล้วก็นอน
ไปแล้วว่าพี่น้อง
แล้วบัดเมียว่าสิไปกรุงเทพ
เขาตาย แล้วเขาเจ้าบ่ได้ฆ่างัว
คันแท้มันลงมานอน
มันก็ให้เฮาโทรมาบอกอยู่เด้ว่ามันยังบ่ได้เด้อ เขาเจ้าบ่ได้ฆ่า
คนอยู่
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวว่าเว้าคือกันอันไปทำงาน ได้ยินคือว่าผัวสิไปนำหลัง
ผัวว่าสิไปนำหลังแหละ มันแหละโทรไปหาพ่อเฒ่าหั่น ว่าพ่อเฒ่า อันมิวน่ะฮอดแล้วบ่ ฮอดแล้ว เฮาน่ะยังบ่มีเงินนะพ่อ คันนั้นแต่เจ้ามีเงินให้เจ้าโอนมาให้เฮาก่อนแหน่ แล้วเมียละแซดแซดมาหาผัวน่ะว่า มึงบ่ต้องมาวนมาวายกู ให้ขาดกันแต่เดี๋ยวนี้ต่อไป ให้อยู่ไผอยู่มัน
เงินเท่านั้นก็เมียสิเอาเอง
เงินตัวนั้นน่ะกูแบกมาเลยเด้อ เงินขายมันน่ะ สิว่าจั่งใด๋จ้ะ ลูกเฮาสิไปอยู่ได้ไส เมียบ่ฮัก คันว่าบ่ฮักก็เฮาสิโทรลูกเฮาลงมา
เออ อย่าว่าค้นคว้านำกัน ก็บ่ได้ว่าพูดว่าพี่
ลูกเฮา โอ้ย ลูกเฮา คือว่าจำเจ็บจำเป็นเฮาก็เบิ่งอยู่ว่าตอนนี้นะบ่มีเงินค่ารถค่าเรือ พ่อเฒ่าว่าสิส่งมาให้ แล้วเมียว่าบ่ให้มา เมียน่ะแซดมาหาลูกเฮาว่าบ่ต้องมาวนมาวายกัน ให้อยู่ไผอยู่มัน ลูกเฮาว่าสิบ่ไปหาลูกหาเมีย เฮาสิไปหาไผ เฮาก็บ่ไปแล้วแม่เอ้ย ຄັນລູກເມຍເວົ້າແນວນີ້ຫັ້ນ ຊຸມເຈົ້າຊິວ່າແນວໃດກັບເຮົາ? ເຮົາກໍບໍ່ຈັກແນວ.
ຟັງເດີພີ່ນ້ອງ.
ມັນວ່າມັນບໍ່ໄປ ໝູ່ຖາມວ່າ ອັນບໍ່ໄດ້ໄປທຳງານນຳເມຍບໍ່? ບໍ່ ເຮົາປະແລ້ວ ມັນວ່າ ເຮົາປະແລ້ວ ມັນວ່າໄດ
ຕອນນີ້ນະ ມັນກະແຊັດມາ
ຫາຜົວມັນ. ເຂົາຮູ້ບໍ່ໄດ້ ເຂົາວ່າ
ມັນບໍ່ແມ່ນມັນຊິເວົ້າຊື່ໆ ມັນເວົ້າໃນໂທລະສັບ.
ຢູ່ວຽງກໍໂທມາໃຫ້ລູກເພັດ ອ້າວ ປາກັນໄດ້ ເຂົາວ່າຫັ້ນນະ.
ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ນະ ເຮົາບໍ່ເຫັນນຳລູກ.
ປາກໍປານີ້ຊິແຊັດມານີ້.
ນາງມິວນະກໍແຊັດມາຮອດເຮົາ ທີ່ເຮົາກໍໂທໄປ ໂທໄປຫາລູກ ບໍ່ແມ່ນເຮົາບໍ່ໂທ.
ໂທ ມັນກໍວ່າ ອັນເວົ້ານຳລູກກໍບໍ່ໃຫ້ເວົ້າ ຢາກເບິ່ງລູກກໍບໍ່ໃຫ້ເບິ່ງ.
ເປັນຫຍັງນາງມິວຄືວ່າປ່ຽນ ຄືບໍ່ໂທມາຫາເພັດແມ່ ເພັດແມ່ບໍ່ໄດ້ລຶກ ແມ່ໂທໄປຫານີ້ນາງ ເວົ້ານຳແມ່ແດ່ ມຶງຊິປາບໍ່ກັບບັກຕ້າກູນະ ເຮົາບໍ່ມີເວລາເວົ້ານຳເຈົ້າ ເຮົາຍັງຢູ່ປະຕູນ້ຳແມ່ເອີຍຊິ.
ມັນກໍບໍ່ມີເວລາ ມັນເຮັດງານ
ລູກໃຜເນາະ ຕອບເຮົາ ບາດນີ້ນະ ເຮົາວ່າມຶງກໍເວົ້ານຳກູແດ່ນາງ ມຶງຊິປາຫຼືບໍ່ປາກັບບັກຕ້າ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຢາກປາ ເຮົາຢູ່ໃຜຢູ່ມັນຊິ ເຮົາຢາກໄດ້ແຕ່ແນວອັນເງິນມາສິນຫ້າງ ຊິສິນຫ້າງກັບໃຜ ຄັນວ່າບໍ່ຢາກປາລູກເຮົາ.
ໂທໄປຫາປ້າ ມັນຄືມີເວລາ.
ບໍ່ໂທ ໂທຫາປ້າຕິວ ບັດແມ່ນີ້ນະ ເຮັດລູກນີ້ແມ່ບໍ່ເຄີຍລືມ ແມ້ແຕ່ແມ່ໂທໄປ ລູກຍັງຕອບວ່າບໍ່ມີເວລາເວົ້າກັບແມ່. ຊິໃຫ້ເຮົາວ່າແນວໃດ? ເຮົາບໍ່ແມ່ນບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ໄດ້ກັບລູກ ເຖິງລູກຊິເວົ້າກັນຮ້າຍກັນນີ້ ເຮົາຜູ້ເປັນແມ່ເຮົາກໍຍັງໂທຫາລູກກໍຍັງໄດ້ ແຕ່ວ່າລູກນະບໍ່ມີເວລາເວົ້ານຳເຮົາ.
ມັນກໍເວົ້າ ມັນກໍວ່າໂທມາຫາລູກຢູ່.
ບໍ່ໄດ້ໂທ ບໍ່ໄດ້ເຄີຍໂທມາຫາເຮົາ ມີແຕ່ເຮົາໂທຫານາງມິວນະ ເວົ້າບໍ່ເຊື່ອ ເຮົາກໍເວົ້າມື້ອື່ນນີ້ວັນສິນເຮົາຮັບປາກ.
ກະສ່ຳກັບໝໍຕ້າວ່າທ່ຽວລົງມາແຫຼະ ນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ບໍ່ເຄີຍໂທມາ ແຕ່ລູກໄປບໍ່ໄດ້ເຄີຍໂທມາ
ເນາະ ແຕ່ທ່ຽວລົງມາ
ອັນດຽວກັນແຫຼະ
ມາມັນບໍ່ແວ່ເຮືອນ
ອັນດຽວກັນກັບວ່າມັນໂທຫາລູກ ໂທຫາລູກ ໂທຫາລູກ
ລູກ
ມັນເປັນແນວນີ້
ແຕ່ມື້ນັ້ນນະ ແມ່ເພິ່ນນີ້ໄດ້ໂທມາຫາເຮົາ ເຮົາກໍບໍ່ດີມົກດີໃຈແຫຼະເນາະ ແນວວ່າແມ່ດອງໄດ້ໂທໄປວ່າ ເຮົາຢູ່ນຳກັນບໍ່ໄດ້ ໄປກັນບໍ່ໄດ້ ຊິເຮັດແນວໃດດອງ ເຮົາກໍຍັງບໍ່ແຈບມົກແຈບໃຈ ເຮົາກໍໂທໄປຫາລູກລະຄ່ຳມາ ບໍ່ນາງ ມຶງຊິປາບໍ່ກັບຫຳຕ້ານະ ສູເວົ້າກັນແນວໃດ ເຮົາບໍ່ມີເວລາເວົ້ານຳເຈົ້າເດີແມ່ ເຮົາຍັງຢູ່ປະຕູນ້ຳກັບໝູ່ເຮົາ ເມື່ອເຮົາຊິໂທຫາ ເວົ້າໜ້ອຍໜຶ່ງກໍບໍ່ໄດ້ບໍ່ ກູຊິຖາມວ່າສູຊິປາກັບໝໍຫຼືຈັ່ງໃດ ແລ້ວກໍວາງສາຍເຮົາ ບັດແລ້ວມາກໍບໍ່ໄດ້ໂທຫາເຮົາເລີຍ.
ມາສອງເລື່ອງ
ແລ້ວເຮົາກໍເລີຍວ່າ ວ່າ ລູກກໍບໍ່ວ່າດອກ ແມ່ກໍຈະໂທຫາຢູ່ແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນບໍ່ຄິດຮອດລູກນັ້ນ ຢູ່ໃສເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ປາ ເຮົາກໍຄິດຮອດຄືເກົ່າ ແຕ່ທີ່ຜ່ານມາກໍບໍ່ໄດ້ຄິດຮອດ ບໍ່ໄດ້ແພງວ່າລູກ ພັດແຕ່ໄປຢູ່ນຳປູ່ນຳຍ່າ ເຮົາບໍ່ເຄີຍປ້ອຍ ບໍ່ເຄີຍດ່າ ບໍ່ໄດ້ເຄີຍຈົ່ມວ່າລູກຈັ່ງຊັ້ນລູກຈັ່ງຊີ້ ເຮົາກໍຄິດວ່າ ລູກນັ້ນມາຢູ່ນຳເຮົາ ມາເພິ່ງມາອີງເຮົາ ຈັ່ງຊິໃຫ້ເຮົາວ່າແນວໃດ ເຮົາກໍດີ.
ເອົາ ຜູ້ນັ້ນວ່າເບິ່ງດູ ຜູ້ແພ້ຂອງຄໍນະ ວ່າແນວໃດ? ຮະ?
ເວົ້າເບິ່ງ ຄົ້ນຄວ້ານຳກັນນັ້ນແຫຼ້ວ ຈັກໜ້ອຍວ່າມີແຕ່ຜູ້ດຽວເວົ້າ ສອງຄົນເວົ້າ.
ຫາມາຫຍັງບໍ່ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າເນາະ.
ໂອ້
ຄັນວ່າແນວມັນ
ມັນຄົນຢູ່
ມັນຢູ່ຄົນລະໝ່ອງເນາະ.
ແມ່ນ
ຫຼືວ່າເຂົາມາໂຮມກັນບໍ່?
ຄັນເວົ້າວ່າທັງແມ່ຍິງກໍຂຶ້ນທັງແມ່ຍິງ ຜູ້ຊາຍຂຶ້ນທັງຜູ້ຊາຍ ມັນ
ໄປກໍບໍ່
ມີແຕ່ຜູ້ໃຫຍ່ເວົ້າກັນເນາະ.
ຄັນຄືແມ່ດອງເວົ້າຫັ້ນແຫຼະວ່າລູກເຮົາຫາຊ້ອນຜູ້ແຈກຜູ້ສາວມາ ຊ້ອນມາຫາກໍເອື້ອຍມັນກໍເວົ້າຢູ່ ພາເອື້ອຍມາຂຶ້ນເຮືອນລຸງຈອດ ມັນກໍເວົ້າຢູ່ມື້ນັ້ນຫາກໍລູກອ້າຍເຮົານີ້ ບໍ່ແມ່ນຜູ້ອື່ນຜູ້ໄກ ມາກໍດີ ເຮົາກໍເຫັນຄືກັນ.
ຫຼືວ່າແນວໃດ? ຄັນວ່າ ວ່າຈັ່ງຊິເອົາອີກເທື່ອໜຶ່ງກໍມີແຕ່ມາ
ມີແຕ່ວ່າເຮົາ
ແມ່ຍິງຂຶ້ນມາ ຜູ້ຊາຍມາຢູ່ ບາດນີ້ໃຜໜີໃຜຈະເວົ້າບາດນີ້.
ເອົາເລື່ອງໃຜໂທຫາໃຜຫາມັນ ຫາວ່າຄັນວ່າ
ບໍ່ໄດ້ວ່າປ້າວ່າຖິ້ມລູກເນາະ ເຮົາໃນດອງນີ້ໂທໄປວ່າລູກເຮົານະໄປກັນບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ສົມມຸດວ່າ
ເຈົ້າຊິເຮັດແນວໃດ ເຮົາກໍບໍ່ຈັກແນວແລ້ວ ເຮົາກໍໂທຫາລູກໃພ້ພຸ້ນແຫຼະ.
ຜູ້ຊາຍກໍຕ້ອງມາຢູ່.
ແມ່ນ.
ຜູ້ຊາຍໜີໄປກໍຕ້ອງຮັບຜິດຊອບເລື່ອງຮີດຄອງໂລດ ເວົ້າໄປແລ້ວບາດດຽວ.
ແມ່ນແຫຼະເນາະ.
ເອົາແນວນັ້ນ
ຄັນວ່າໜີແລ້ວກໍ
ອັນໜຶ່ງເນາະ ອັນເຮົາຍົກໄວ້ຊື່ ຫຼືວ່າບາງເທື່ອສອງກ້ຳສອງຝ່າຍ ພໍໄວ້ໃຫ້ຄັນໄປແລ້ວ ກໍເວົ້າກັນໄປແລ້ວ.
ບໍ່ນະ
ອັນນີ້ບໍ່ຍົກໄປພັກ
ມາການຢູ່ມັນກໍອີງຕາມກໍລະນີມັນເນາະ ບາງເທື່ອມາກໍມັນບໍ່ເປັນຕາຢູ່ ມັນກໍຢູ່ບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ຢູ່ກໍມັນກໍບໍ່ເກີນດອກ ມັນຢູ່ຫັ້ນນະ.
ດຽວນີ້ແຫຼະເວົ້າແນວນີ້ຊະ ພວກເຮົານີ້ບໍ່ມີສິດຕັດສິນ ທັງເຖົ້າທັງແກ່ທັງພໍ່ທັງແມ່ນີ້ນະ.
ບໍ່ແລ້ວ
ໄດ້ ດຽວນີ້ລະເວົ້າແນວນີ້ ເລື່ອງຢູ່ບໍ່ວ່າຊິໜີໄປໃສກໍບໍ່ກ່ຽວ ບໍ່ວ່າເນາະ ຂໍແຕ່ວ່າທັງສອງເຂົານີ້ນະ ມາເວົ້າ ໃຜຊິໄປທາງໃດ ໃຜຊິວ່າໃຜຜິດໃຜກໍໄດ້.
ແມ່ນໆ
ໃຫ້ເຂົາມາສ່ອງໜ້າກັນ
ແມ່ນ
ກັບເຖົ້າກັບແກ່ແລ້ວຄືຈົບ.
ແມ່ນ ເຮົາບໍ່ເອົາກັນ
ຄັນວ່າເຮົາຊິມາ ເອົ້າ
ບໍ່ເອົາ ບໍ່ເອົາຢູ່ຫັ້ນ.
ອີຜູ້ເມຍມາແລ້ວມາຢູ່ເຮືອນນີ້ ເອົາບັກຕ້າລົງມາ ມາຢູ່ນຳກັນນີ້ ຄັນຢູ່ບໍ່ໄດ້ແລ້ວໄປນີ້ຈະເວົ້າບໍ່ ນັດເຂົາມາເລີຍ ມາເວົ້າກັນ.
ພຽງເທົ່ານີ້ ຝາກກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງແມ່ບ່າວລຸງພີ່ນ້ອງ.
ເຂົາຊິວ່າກັນແນວໃດ
ສະບາຍດີ ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່.
ແມ່ນລະບໍ່? ເຖົ້າແກ່ນີ້ບໍ່ມີສິດ ມີແຕ່